สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ มาพบ กับ Rest House Garage ครับ ก็เจอของเล่นใหม่นะครับใน DIY เป็นฟิล์ม ติด รถยนต์นะครับ ยี่ห้อหนึ่ง ก็เห็นว่ามันราคา ดีมากๆ ก็เลยซื้อมาลองเล่นนะครับ ติดเล่นดูนะครับ ราคา 59 บาทนะครับ ข้างในก็จะเป็นฟิล์มแล้วก็มีแถมที่รีดมาให้นะครับ ก็เมื่อวานลองติดเล่นดูแล้วนะครับ กับการติดครั้งแรกนะครับ ก็นั่งลอกกาวลอกอะไรไปนะครับเรื่อยเปื่อยนะครับ ก็ มีรอยบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะครับ ถ้าถามว่าราคา ขนาดนี้ลองติดเล่นนะครับ นี่ครับลองดู คุณภาพนะครับ ก็มีรอยบ้างนิดหน่อยครับ ก็มีรอยบ้างนิดหน่อย ส่วนตัวถือว่า ใช้ได้นะครับ เรื่องความร้อน ตอนนี้ก็ลอง มาตอนบ่ายเลย บ่ายโมงครึ่งนะครับ ขับออกตากแดดดู ก็ พอได้นะ ผมว่าพอได้ ก็ลองเล่นๆดูนะครับ เดี๋ยวก็ลองใช้ไปสัก เดือนสองเดือนดูนะครับ ว่ามันจะ ร้อนขึ้นไหมหรืออะไรยังไงนะครับ อันนี้ติดแค่ คือกล่องหนึ่งมันจะได้อยู่ประมาณ 3 บาน 3 ประตูนะครับ 3 ประตูกับช่องเล็กนะครับได้ แต่จะไม่พอบานใหญ่ บานใหญ่หลังจะไม่พอบานเล็กเล็กได้อยู่ ก็ต้อง ซื้อ 2 กล่องนะครับ ก็สามารถเอาที่เหลือไป ติด อย่างอื่นก็ได้นะครับ กระจกบ้านหรืออะไรก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลอง หลังจากที่ติดฟิล์ม เมื่อวานนะครับ กลางวันนั่นเองก็ช่วงประมาณ 9 โมงนะครับ แต่ มีเมฆนะครับ ก็ ให้ดูเรื่องความสว่างนะครับ บานหน้าผมมัน 40% นะครับ มันก็จะสว่างหน่อย แต่ข้างๆอันนี้ที่ติดมานะครับเมื่อวาน นี่ครับ จะประมาณนี้